ก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนชาวมณฑลทุกท่านด้วยนะครับ เฮ้ย ถามจริงๆว่าวันนั้นทำไมรูปพี่แพรวหล่อจังก็คือพี่หวีผมนะฮะ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่หวีผมนะพี่ยังไม่ได้อาบเลย นะครับ ก็ไม่ได้ทักทายคนดูนานแล้วเนาะ ก็ว่านะฮะ ถามว่าพี่แพรวโดนด่าบ่อยไหม ก็คือว่าในคอมเมนต์นะฮะ ในคอมเมนต์นี่ต้องให้เจ๊ออมอ่านนะ ถ้าเจ๊ฟิวแฟนปัจจุบันพี่อ่านเนี่ย เขาอาจจะแบบไม่ค่อยว่างก็ได้นะฮะ ก็ <laughs> เอาล่ะครับ ทุกคนเคยฟังคำนี้ป่ะ ทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วแม่งสึกได้ ทำดีไม่ได้ดีเว้ย แต่เวลาทำชั่วแม่งสึกได้ชั่วเฉยนะฮะ วันนี้นะครับ พี่แพรวจะมาอธิบาย หรือว่าพี่แพรวหรือว่าพี่บอลคนนี้นะครับ ที่ทำช่องยูทูบเบอร์มาตลอดนะฮะ ก็อยากจะอธิบายว่า อืม วาซาน you know ฮอตแคนวันนะครับ คนที่บอกว่า สุ่มไปในเกม Free Fire แล้วไปเจอชื่อ ซี จี จี แพรวของพี่แพรวหรือพี่บอลคนนี้เนี่ย ก็ วันนั้นนะครับ โดนแบบเด็กบอก พี่พี่พี่นี่มัน ซี จี จี แพรวหรือเปล่านะฮะ ก็อยากจะบอกนะครับว่า ตัวปลอมก็เยอะครับ ไม่ใช่มีตัวไม่ใช่มีตัวเดียวนะฮะสองตัวก็ว่าได้นะ ก็ ถามว่าเพลงเมนะจ๊ะฉันยังรักเธอเสมอทุกค่ำคืน คนร้องใช่พี่หรือเปล่า ก็วันนั้นนะครับ เขาบอกว่าคนที่ร้องในวันนั้น ผมตรง ผมตรงใช่ไหมผมตรงแล้วมันงอลงลงลงล่าง โอเค ก็วันนั้นนะพี่หวีผมแล้วพี่ก็ร้องเพลง แล้วก็มี ถ้าใครอยากฟังเพลงพี่ก็ไปติดตามที่ช่อง ช่องตามนี้เลย ตามนี้เลย แต่ถ้าไปให้พี่ล่าผีแบบโจ๊กเกอร์ก็ไม่เอานะ ไม่ไหวว่ะ นะฮะ ก็วันนี้พี่ก็แค่อยากจะมาหลุด แล้วคำพูดที่ว่ามีคนถามว่า พี่รักแพรวสาลินีเอี่ยมจริงๆไหม แต่ก่อนอ่ะมันเคยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันเคยชินนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ แล้วทุกคนก็ถามว่า พี่พี่แล้วแพรวาไปไหน แพรวากับแพรวคอมมานโดนะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เล่นเกมกัน สุดมันสุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครจะว่าพี่ว่าพี่ติ๊งต้องนะก็วันนี้ก็แค่มาทักทายคนดู มาทักทายเออ น้องแพรนะครับ แล้วก็มีน้องรักนะครับ มาทักทายนะฮะ ถามว่าทำไมพี่ถึงปิดช่องไปนานเลยนะครับ ก็ ก็วันนี้พี่ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาก็ขอให้ดูช่อง Free Fire ช่อง ซี จี จี แพล ช่องที่คนไก่เขาชอบดูกัน แล้วพี่ก็ชอบ เล่นทำเหมือนว่าพี่ตายอะไรเงี้ยก็ ถ้าอยากดูก็ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือน แล้วก็นะครับ ถ้าอยากเห็นพี่ตัดต่อคลิปให้ใครแล้วเอาลง YouTube อีกก็ กดไลค์ กด Subscribe กดการแจ้งเตือน สวัสดีครับ